สวัสดีครับผม The Najjii นะครับก็หลังจากความพยายามของ dev นะครับในหลาย ๆ patch ที่จะทำลายตัวถึก ๆ ใน PvP ให้ได้นะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ตั้งแต่ซาฮาระเข้ามามิสมา สัตว์เลี้ยงปลุกพลังมาไอเทมใหม่ ๆ มาเนี่ยมันมาในเชิง damage หมดเลยนะครับหรือไม่ก็มีการสลับเลือดอะไรเกิดขึ้นด้วยนะเอฟเฟกต่าง ๆ ที่ทำให้ทีมถึกเนี่ยอยู่ยากในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับใน patch ของโคลนะครับที่ทำให้พลังป้องกันเนี่ยเหลือศูนย์ได้นะครับแล้วก็ ทำให้โดนโจมตีแรงขึ้นอีก 40%ในท่าหนึ่งของโค้ชอะไรประมาณนี้นะทำให้ meta เนี่ยเกิดความปั่นป่วน แล้วก็มีทีมใหม่ๆออกมาหลากหลายเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะครับแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่ผมสนใจเนี่ยก็คือมีอันนึงที่ทีมระดับ top ๆเนี่ยเขาเริ่มเอากลับมาใช้นั่นคือป๋าแทโอนะครับคือการกลับมาอีกครั้งนะครับของป๋าแทโอ ซึ่งผมก็จะเอามาลองในคลิปนี้นะครับว่าป๋าเนี่ยเอามาใช้ยังไงประมาณไหนจะลองเอามาวิเคราะห์ดู แล้วก็ลองเอามาใช้ดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่จากการที่ผมได้เอาไปลองก่อนมาอัดคลิปเนี่ยพบว่าแทโอไม่ใช่ตัวที่เหมาะกับทุกคนจะเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทีมงบน้อยอย่างที่คิดถึงแม้ว่าจะเป็นตัว awake ธรรมดาก็ตาม อาจจะต้องอธิบายยาวหน่อยนะครับใครอยากจะไปดูตอนที่สู้เลยเนี่ยข้ามไปสักประมาณ 10 นาทีนะครับ เอาละมาดูที่พระเอกของเราในคลิปนี้กันก่อนนะครับป๋าแทโอของเรานะครับการกลับมาอีกครั้งของเขานะครับจากการที่โค้เนี่ยเข้ามาใน
ข้าจะยับยั้งสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้
patch ล่าสุดนะครับโค้ปลุกพลังเทพเจ้าเข้ามาเนี่ยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงใน meta ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็กลายเป็นว่า ในอันดับ top Arena ผมเห็นหลาย ๆ ทีมเนี่ยมีการเอาแทโอเข้ามาเล่นนะครับซึ่งผมก็จะมาวิเคราะห์ในคลิปนี้ว่าทำไมมันถึงกลับมานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่ skill ของแทโอก่อนนะครับเผื่อว่าใครยังไม่เคยใช้เขาหลังจาก reboot มันเลยนะครับหรือว่า ใครลืมไปแล้วนะก็ passive ของเทโอเนี่ยจะเพิ่มอัตราตอบโต้ตัวเองอยู่แล้ว 10%นะครับแล้วก็เมื่อตายตัวเองจะกลายเป็นซอมบี้4 turn นะครับก็คือจะ HP เหลือ 1 ไป 4 turn นั่นแหละแต่ที่มันแตกต่างจากคริสนะครับคือคริสก็กลายเป็นซอมบี้4 turn เหมือนกันใช่ป่ะแต่ที่เทโอแตกต่างออกมาเนี่ยคือตอนเทโอเป็นซอมบี้เนี่ยเขาจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตัวเองนะครับ 100%ดังนั้น หลังจากที่มันกลายเป็นซอมบี้มันจะตีแรงมากๆนะครับเป็นประมาณ 2 เท่าของจากปกตินะครับทำให้ตัวมันเนี่ยจะเน้นการโจมตีธรรมดาก็คือการออกไปตอบโต้ศัตรูนั่นแหละนะครับ ซึ่งท่า skill ของเทโอเนี่ยมันแทบพึ่งพาไม่ได้นะครับพึ่งพาได้ท่าเดียวคือกรงเล็บวายุทมินนะครับท่าหนึ่งของเขาเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นการไม่สนพลังป้องกัน 50%แต่จะเห็นว่า damage มันแค่ประมาณ 350% damage โดนศัตรู 3 ตัวนะครับก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่ก็พอพึ่งพาได้น่าจะได้ damage หลักประมาณแสนต้นๆเลยประมาณนี้นะหรือประมาณ เกือบเกือบแสนเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่าอีก 2 ท่าเนี่ยจะกระหลงโปงมากนะครับก็คือ ปีกดำตัดจันทราเนี่ยมันจะได้แค่ 250% damage นะครับแล้วก็แค่ลด turn buff 1 turn นะก็อาจจะพอไปสู้กับตัวซอมบี้ท้ายท้ายเกมได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันก็กากอยู่ดีนะ <laughs> แล้วถ้าปลุกพลังเนี่ยเป็น 300% damage ที่ไม่ได้เอฟเฟกอะไรอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็เป็นท่าที่ไม่น่าใช้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็พยายามอย่าให้แทโอออก skill นะครับ ไม่ต้องใส่มาเลยนะ พวกของที่เป็นแบบเพิ่มโอกาสออกท่าอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ให้เทโอนะครับ เราเน้นเอาเทโอมาตีปกตินะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเน้นให้เทโอตีปกติผมเลยตั้งว่าเทโอจะเป็นตัวสวนให้กับทีมนะครับ โดยที่เราจะใส่เป็นของ 2 ตอบโต้นะครับ แล้วก็ ของโจมตีเนี่ยจะใส่เป็นอัตรา critical อัตราจุดอ่อนนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้ Teo ออกไปตีแล้วติดคริจุดอ่อนพร้อมกันให้มากที่สุดนะครับมันจะแรงมากๆนะครับ แต่ผมไม่อยากเรียกว่าการใช้ Teo เนี่ยเป็นการทำทีมแบบงบน้อยนะเพราะว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเอา Teo มาใช้ได้นะครับเพราะว่าต้องมีเงื่อนไขประกอบในการที่จะเอาเขามาใช้ให้ได้เต็มที่เนี่ยค่อนข้างเยอะต่างกับพวกตัว meta ที่เป็นตัว Myth Awake ทั้งหลายนะครับซึ่งพวกนั้น stat จะเวอร์และใส่ของยังไงก็ได้นะครับแต่ว่า Teo เนี่ยของสำคัญชิ้นแรกนะครับก็คืออัญมณี Dark Knight เพิ่มค่าความเสียหายจากการตอบโต้ นะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันจะสอบโต้ค่อนข้างจะเบานะครับดังนั้นถ้ามีมันถึงจะแรงนะแล้วก็อันที่2ค่าความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับก็คือค่าความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานคือความเสียหายที่ไม่ใช่ skill ครับเป็นการออกไปโจมตีปกติซึ่งก็ทำให้การออกไปตอบโต้ฟันธรรมดามาเนี่ยแรงขึ้นมากๆนะครับ และของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับแน่นอนเมื่อโจมตีปกติจะทำการโจมตี2ครั้งในเครื่องประดับนะครับอันนี้ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ต้องเล่นตัวโต้อย่างแทโอนะครับเพราะว่ามันจะเบาสุดๆนะครับดังนั้น ควรจะมีนะครับถ้ามีของพวกนี้เนี่ยถึงจะเล่นได้นะครับดังนั้นผมไม่อยากเรียกว่าทีมงบน้อยนะเพราะมันค่อนข้างจะใช้ของประกอบเพื่อให้มันเล่นได้เนี่ยเยอะนะครับแต่ถ้าใครมีเนี่ยเอามาลองเล่นก็ได้ครับค่อนข้างจะสนุกแล้วมันค่อนข้างจะสู้กับ meta ปัจจุบันได้ดีนะครับยังไงก็คือการเข้ามาของโค้ชเนี่ยมันจะทำให้นะครับเกมเนี่ยจบไวมากขึ้น ผมสังเกตนะผมจะให้ดูนะครับ limit break ของ Teo เนี่ยผมใส่เป็นกันช็อตกัน death เพราะผมไม่มีเกริดัสใช่ปะแล้วผมใส่เป็นเพิ่มอัตราตอบโต้จริงๆผมควรจะใส่เป็นการต้านทานแช่แข็งแต่พอโค้เข้ามาเนี่ยผมพบว่าเลย 4,300 ขึ้นมาคนแทบไม่เอาเกริดัสเข้ามาเลยครับใครที่เกริดัสไม่ถึง 44 นะผมเห็นเขาเอาออกจากทีมหมดเลยเพราะว่ามันโดนโค้ยิงทีเดียวตายนะครับหรือไม่ก็ต้องไปเจอกับอะไรอ่ะเจอ มิสสลับเลือดอะไรอย่างเงี้ยพวกตัวเลือดเยอะๆอีวานก็แทบยืนไม่ได้นะครับโดนโค้ทำพลังป้องกันเหลือศูนย์นะอย่างคลิปที่แล้วผมยิงอีวานเนี่ยนัดเดียวตายห่าไปเลยนะครับดังนั้น ใน patch เนี้ยเขาก็เลยเน้นการทำเกมไวเอาซาฮาระมาโยนมอไซค์ให้ตายห่าให้ไวที่สุดเอาโค้มาแจก damage ให้ไวที่สุดเกมมันจะจบไวมากนะครับประมาณ บางที 5-6 turn ก็จบแล้วอะไรประมาณนี้นะมันจะไม่ได้ยืดเยื้อเป็น 10 10 turn แบบเมื่อก่อนนะครับดังนั้น สิ่งที่เราจะเอามาต่อต้านได้คืออะไรถ้าเราใช้คริสเป็นตัวโต้นะครับผมจะให้ดูคริสนะคริส ถ้าใช้คริสเป็นตัวโต้นะครับคริสเนี่ย
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
มันจะเป็นซอมบี้เหมือนกันแต่ที่แตกต่างคือมันเป็นธาตุสมดุลครับแล้วไปดูที่ skill ของ ชื่ออะไรวะ มันอยู่กลุ่มไหนเพนตากอนใช่ไหมโอเคซาฮาระนะครับซาฮาระ
คนที่จะหยุดฉันได้
ถ้าไปดูที่ซาฮาระเนี่ยซาฮาระเขาสามารถทำให้ศัตรูประเภทสมดุลหมดแรงได้ถ้าเขามากับกลุ่มเพนตากอนด้วยกันซึ่งตอนนี้คนที่เล่นซาฮาระส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาใส่กับไม่ซี
มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ
ข้าจะหา
ซ่าก็ใส่มากับออก้าใช่ปะดังนั้นเขาจะมีการผลที่ทำให้
ทำได้
คนที่จะหยุดฉันได้
หมดแรงเนี่ยอยู่แล้วนะครับ ทำให้คริสเนี่ยไม่สามารถยืนได้เพราะว่าคริสเนี่ยมันเป็น ธาตุสมดุลครับทำให้เวลาเขากลายเป็นซอมบี้เขาไม่สามารถยืนด้วยเลือดเหลือหนึ่งได้เขาจะโดนซาฮาระเป่าตายไปเลยไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ก็คือไม่ได้สวนตอนกลายเป็นซอมบี้นั่นเองนะทำให้
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
Teo เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ ดีกว่ายังไงเพราะว่าแทโอเป็นธาตุไฟครับทำให้ผลหมดแรงของซาฮาระเนี่ยไม่ทำงานนะเขาจะยืนเป็นซอมบี้ได้นะครับแล้วถ้าเราไปดูที่
ข้าจะยับยั้งสิ่งชั่วร้ายเล่มนี้
skill ของซาฮาระหรือว่าของตัว meta ตอนนี้ของมิสของ โคที่เข้ามาใหม่ซาฮาระมิสโคอะไรพวกนี้ที่เป็นตัว damage หลักอะ ไม่มี skill ลด turn นะครับทำให้ถ้า มันสู้กับพวกซอมบี้เนี่ยมันสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าทำ damage เท่าไหร่ซอมบี้มันก็ไม่ตายครับเพราะไม่ได้ลด turn ทำให้ ตัวของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับในตอน late game ถ้าเกิดเขาจ่ายท่าไปหมดแล้วเงี้ยแล้วยืน 1-1 กันหรือว่า1-2เงี้ยสามารถเอาตัวซอมบี้เนี่ยไปไล่เก็บเขาได้แค่พลังโจมตีมากพอดังนั้นแทโอมันเลยน่าเล่นเพราะว่ามันไม่สามารถโดนลบล้างด้วยผลของการหมดแรงของซาฮาระได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เล่นได้สนุกทีเดียวนะครับถ้าที่ผมไปลองมานะทีนี้เราก็จะไปดูในเกมกันนะครับ ก่อนเข้าไป Arena นะครับก็มาดูที่ comp ทีมก่อนนะผมจัดเป็นหน้า3หลัง2นะครับเพราะผมชอบ comp หน้า3หลัง2นะ ก็จัดให้โค้เป็นตัวเปิดนะครับแล้วก็ใส่ตัวแทนป้องกันเป็นไอรีนให้นางถึกๆเอาไว้นะครับ ตัวของมิสผมก็ยังเป็นเวล46นะยังไม่50เลยนะครับแต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับตัวมิสสัมใส่เป็นอัตรา critical อัตราจุดอ่อนนะครับแล้วก็พลังชีวิตสูงสุดกับอัตราบล็อกนะเพื่อให้นางยืนได้ไม่เลือดเหลือ1ไวเกินไปนะดองๆไว้ก็ดีนะครับทำให้นางได้จ่าย damage ด้วยนะครับมิสพอมาคู่กับโค้ชจะจ่าย damage ได้สูงมากแล้วก็ได้ buff เพื่อนด้วยนะครับผมใส่แหวนกัน turn ให้ซะส่วนใหญ่นะครับตัวละครที่เขาใช้ตอนนี้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็คือว่าใน meta เนี้ยเขาเน้นเกมเร็วนะครับแล้วก็ทำ damage เวอร์วังมากๆนะครับใครที่ไม่ถึกจริงเนี่ยถ้าใส่แหวนเด้งเลือดมาแหวนเด้งเลือดอาจจะไม่ได้ทำงานนะครับคือตายไปเลยนะครับแหวนเด้งเลือดนะครับถ้าเลือดเราหมดตอนโดนโจมตีนะครับตายนะครับมันไม่เด้งเลือดให้นะครับเห็นบางตัวไม่ตายเพราะว่ามันมี skill เลือดเหลือ1อยู่นะครับถ้าไม่มี skill เลือดเหลือ1แล้วโดนตีจนตายโดยที่แหวนเด้งเลือดไม่ทันได้ทำงานเนี่ยคือตายไปเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะใส่เป็นแหวนกัน turn เพื่อให้ไม่ให้มิสตายเร็วเกินไปในช่วงต้นเกมนะครับ ต่อมา ไอรีนนะครับไอรีนเนี่ยก็เอามายืนไว้รอรับการสลับเลือดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ยืน buff เพื่อนด้วยนะครับแล้วช่วงปลายเกมถ้าไอรีนยืนอยู่ได้เนี่ยเขามีทั้งช็อตทั้งลด turn เอาไว้กำจัดซอมบี้นะครับดังนั้นไอรีนก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการเอามาใส่ใน comp ทีมผมไม่ใส่อีวานนะเพราะว่าอีวานใน patch เนี้ยถ้าใส่แหวนเด้งเลือดมาก็มีโอกาสโดนสลับเลือดแล้วก็โดนตีซ้ำทีเดียวตายไปเลยเลือดไม่ทันได้เด้งนะครับส่วนถ้าเอาแหวนกัน turn มาหลังจาก3 turn ไปโดนปามอไซค์ใส่หรือว่าโดนท่าอะไรแรงๆอีวานตายง่ายมากนะครับดังนั้นผมเลย ลองเอาอีวานออกไปก่อนนะครับอีกอย่างผมก็ค่อนข้างเบื่ออีวานนะถ้าใครสังเกตตั้งแต่อีวาน Myth Awake มานะครับมันอยู่ใน meta มาตลอดหลายเดือนมานี้นะครับตั้งแต่มันเริ่ม Myth Awake อีวานมานะเราได้เห็นมันทุก meta เลยครับแล้วผมก็ใช้มา กับทุก comp ที่ผมมีแล้วนะครับดังนั้น ในวันนี้ก็เอาออกไปบ้างนะครับเบื่ออีวาน โอเคเราก็จะใช้ไอรีนเป็นตัวรับหน้าแทนนะครับแล้วก็มี mechanic อันนึงที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกว่าแหวนเด้งเลือดมันจะไม่ทำงานตอนที่ถ้าเราตายไปเลยใช่ปะนั้นถ้าไอรีนเนี่ยมันยืนแบบนี้แล้วไม่มีอีวานเนี่ยโอกาสที่มันโดนสลับเลือดเนี่ยจะสูงนะสมมติว่าเขามีมิสแล้วมิสเขาตายใช่ปะเขาจะสลับเลือดกับไอรีนเราแล้วถ้าไอรีนเราเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยแหวนเด้งเลือดจะยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่าแหวนเด้งเลือดจะทำงานเมื่อเราโดนโจมตีนะครับ การโดนสลับเลือดไม่ใช่นับว่าเป็นการโดนโจมตีนะครับพอเลือดเหลือหนึ่งปุ๊บ แหวนเด้งเลือดยังไม่ทำงานใช่ปะแล้วเราโดนตีซ้ำเราตายเนี่ยแหวนเด้งเลือดก็จะยังไม่ทำงานนะครับไอรีนจะฟื้นมาชีวิตที่2ด้วยเลือด 30% นะครับ แล้วเราจะยังมี stack ของแหวนเด้งเลือดอยู่งงไหมตามไม่ทันนะครับถ้าใครงงกลับไปฟังใหม่นะครับย้อนไปประมาณ5วิ10วินะก็พอเราฟื้นมาชีวิตที่2เนี่ยถ้าเราโดนสะกิดอะไรสักอย่างหนึ่งโดนแบบเลือดไหลไฟไหม้หรือโดนตีสะกิดอะไรเงี้ยแล้วเรายังไม่ตายในเลือดที่เหลืออยู่ 30% น่ะ แหวนเด้งเลือดจะทำงานได้เว้ยแล้วมันก็จะเลือดเต็มในชีวิตที่2ได้อันนี้คือ mechanic ของไอรีนนะเผื่อว่าใครงงว่าทำไมแหวนเด้งเลือดทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็น trick หนึ่งที่เอามาใช้กับไอรีนเหมือนกันนะครับดังนั้นผมเลยยังใส่เป็นแหวนเด้งเลือดให้ไอรีนอยู่เผื่อว่าถ้าชีวิตที่1มันได้ใช้แหวนเด้งเลือดก็ถือว่าใช้คุ้มก็ดีไปแต่ว่าถ้าชีวิตที่1ของไอรีนเนี่ยโดนลดเลือดเหลือ1แล้วตายไปโดยที่แหวนเด้งเลือดยังไม่ทำงานเนี่ยมันยังมีโอกาสได้ใช้แหวนเด้งเลือดในชีวิตที่2ของมันอยู่ ไม่เหมือนอีวานนะครับถ้าเลือดเหลือ1แล้วโดนตีตายเนี่ยแหวนเด้งเลือดอาจจะไม่ได้ใช้เลยดังนั้นใน meta นี้เราเลยเห็นอีวานใส่แหวนกัน3 turn มามากขึ้นนะครับเพราะว่าใน meta เกมไวของซาฮาระเนี่ยโอกาสที่อีวานจะตายในต้นเกมมีสูงมากนะครับ ต่อมา Teo ก็เหมือนที่แนะนำเมื่อกี้นะครับอย่าลืมใส่ เครื่องประดับที่ทำให้โจมตี2ครั้งชัวร์ๆนะครับแล้วก็ใส่อัญมณีที่ช่วยเพิ่มค่าความเสียหายจากการตอบโต้มาด้วยนะครับแล้วก็ใส่อัตราตอบโต้ให้เต็มสูบเลยนะอัตราตอบโต้ 100% นี่เผลอๆจะไม่พอนะเพราะว่าถ้าทีมไหนเขามีสัตว์เลี้ยงที่เป็น U เนี่ยเขาจะลดอัตราตอบโต้เรา 30% นะครับอัตราตอบโต้เราจะ drop ลงมากๆนะดังนั้นพยายามใส่ของอัตราตอบโต้ให้มากที่สุดที่ทำได้นะครับ ต่อมาตัวของโค้นะครับผมน่าจะยังใส่ของเหมือนคลิปที่แล้วอยู่นะนี่ผมใส่เพิ่มโอกาสเกิดผลโจมตีด้วยเพราะอยากให้เขาอัมพาตนะครับผมใส่ประดับที่เวลาออกไปตีธรรมดาแล้วทำให้ฝั่งนู้นเนี่ย ไม่สามารถเติมเกจปลุกพลังได้นะครับดังนั้นโค้ที่เป็นตัวเปิดผมเนี่ยต่อให้ตีไม่ติดอัมพาตตัวที่โดนตีไปก็จะไม่สามารถเติมเกจปลุกพลังได้2 turn นะครับก็เป็นการปั่นป่วนแบบนึงในช่วงเปิดเกมนะครับแล้วโค้ก็เป็น damage หลักของผมใน comp นี้นะครับผมไม่ใส่ของตอบโต้ให้โค้เหมือนอันที่แล้วแล้วเพราะว่าผมเอาของตอบโต้ที่ดีที่สุดของผมเนี่ยไปใส่ให้ Teo แล้วก็อยากให้โค้ชเนี่ยมันยืนถึงกลางเกมให้ได้สักหน่อยนะครับคือรับได้อีกท่า2ท่าจากคลิปที่แล้วแหละคลิปที่แล้วเนี่ยคือถ้าโดนตายไปเลยแต่ว่าคลิปนี้อาจจะรับได้อีกท่า2ท่าก่อนที่จะตายก็มีโอกาสได้จ่ายท่ามากขึ้นเพราะว่าโค้ชถ้ามายืนหลังก็เป็น damage หลักส่วนหนึ่งได้นะครับท่ามันก็แรงพอสมควรทีเดียวนะครับตัว damage หลักของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวของซาฮาระนะครับซาฮาระก็ ไม่ต้องมีอะไรมากครับทำยังไงก็ได้ให้มันโยนมอไซค์นะครับถ้ามันได้โยนมอไซค์คือ damage จะแรงมากๆนะครับแต่ว่าซาฮาระของผมจะไม่สุดนะครับเพราะว่าผมไม่มีอัญมณี Dark Knight ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 50 เอ้ย 30%นะครับดังนั้นก็จะเบากว่าชาวบ้านหน่อยนึงนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัดในการใช้ซาฮาระเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่ผมไม่ใช้ลินในคลิปนี้เพราะผมมองว่าทีมนี้มันค่อนมาทางทีมกายภาพละก็ใส่ซาฮาระมาให้มันเป็นธีมประมาณนี้นะแล้วผมตั้งแต่ได้ซาฮาระมาก็ยังไม่เคยได้ใช้มันสักคลิปเลยนะครับก็ขอเอามาใช้หน่อยนะใส่ของประมาณในรูปเลยนะครับโอเคไปดูกันในเกมเลยนะ โอเคก็มาเริ่มกันตั้งแต่แถวแถวเปิดสัปดาห์เลยนะครับ rank ประมาณ 3,600 3,700 นะทีมมั่วๆก็จะเยอะอยู่นะครับโค้ชผมออกไปเปิดด้วยการทำให้เป็นอัมพาตไปก่อนตัวหนึ่งนะแล้วก็ให้มิสนะครับแจกท่าล่างทำให้เขาเลือดไหลยกทีมนะครับอ๋อเหมือนเขาจะใส่การเลือดไหลมาหลายตัวอยู่นะครับ โดนพ่นเทโอเก่าออกไปสวนนะครับจะเห็นว่าฮิตแล้วประมาณ 8,000 นะครับอันนี้ขนาดยังไม่กลายเป็นซอมบี้นะฮิตละ 8,000 4 ฮิตก็จะราวๆ 24,000 ใช่ป่ะก็แรงพอสมควรนะครับสำหรับช่วงต้นเกมนะจะเห็นว่าต่อให้ไม่ต้องพึ่งผลโจมตีเนี่ยเทโอก็สวนแรงมากๆนะครับทำให้มันได้เปรียบตัวอย่างคริสนะครับที่ต้องลุ้นให้ติดผลโจมตีด้วยถึงจะแรงตอนสวนนะ โอเคเมื่อกี้โค้ชผมใช้ไปท่า2ท่าทีมเขาก็จะตายหมดทีมเลยนะครับก่อนขึ้น 4,300 มันก็จะง่ายหน่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ของจะยังไม่แน่นกันแล้วก็จัดทีมมาไม่ได้ มีคอนเซปต์อะไรมากมายนะครับมีอะไรก็จัดประมาณนั้นกันอยู่นะครับประมาณแถวๆ 3,600 3,700 นะครับดังนั้นอาจจะยังไม่ตึงมากแต่ว่าช่วงต้นสัปดาห์ก็จะมีโอกาสในการเจอทีมกระดูกกระดูกหน่อยนะครับแข็งๆหน่อยเนี่ยเยอะเพราะว่าหลายคนเขาอาจจะยังไม่ได้เริ่มไต่อะไรประมาณนี้นะอันนี้เขายังไม่ได้ตั้ง speed ด้วยซ้ำครับคิดว่าทีมนี้ก็คงไม่มีอะไรนะเดี๋ยวถ้าจบตานี้เดี๋ยวเราจะลองข้ามไปแถวๆ 4,000 กว่าเลยแล้วกันนะครับ โอเคซาฮาระเขาได้เปิดเกมเร็วอย่างนี้แปลว่าผมอาจจะโดนซาฮาระเขาโยนมอไซค์ใส่ก่อนนะ นี่ผมซวยนะครับซาฮาระผมไม่ได้ออกท่ามันก็จะใช้ท่ามอเตอร์ไซค์ช้าครับผมใส่แหวน อำพรางให้ซาฮาระนะครับหลายๆคนก็จะใส่นะครับเพราะว่าซาฮาระเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี skill เลยปกป้องตัวเองนะครับมันตายง่ายนะครับงั้นใส่แหวนอำพรางเป็นตัวเลือกที่ดีผมปาดมอเตอร์ไซค์ใส่เขาทีเดียวตายไปเลยนะครับ โอเคปา เทโอสวนเอาไปหลายหมื่นนะครับเมื่อกี้โดนไปเต็มๆนะ ขนาดยังไม่ติดคีจุดอ่อนของการติดแค่คีนะครับเมื่อกี้คิดเขาก็จะสวนประมาณฮิตละหมื่นกว่านะครับ4ฮิตแต่มันต้องลุ้นให้ติดผลโจมตีไงคิดมันถึงจะแรงอ่ะ โอเคซาฮาระผมปามอเตอร์ไซค์ใส่เหลือแต่คิดตัวเดียวนะผมไม่ได้ทำทีมที่เป็นซาฮาระมาคู่กับเพนตากอนตัวอื่นทำให้ผมไม่สามารถทำให้คิดเขาหมดแรงได้นะก็ไม่เป็นไรเทโอมีท่าที่ลด turn ได้นะถ้ามันเดี่ยวกับตัวซอมบี้ฝ่ายตรงข้ามก็มีโอกาสจะชนะได้นะครับ โอเคแทโอผมสวน 7,400 ฮิตก็ 21,000 22,000 อะไรประมาณนี้นะก็คิดว่าคงไม่มีปัญหานะครับในช่วง rank ยังไม่ถึง 4,000 เนี่ยทีมมั่วๆมันยังเยอะอยู่นะครับเราน่าจะใช้ทีมนี้ผ่านไปได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัดต่อนะ แต่เกิดข้อผิดพลาดนะครับตอนที่ผมจะอัดเพื่อขึ้น 4,300 เนี่ย ผมหลับนะครับแล้วปล่อยมันเล่นไป50กว่าตามันขึ้นไป 4,600 กว่าๆเลยนะผมไม่ได้อัดไว้เลยเว้ยแต่ win rate มันก็สูงอยู่แหละแต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนแรกผมจะทำคลิปแค่ 4,300 นะครับแต่กลายเป็นว่าน่าจะต้องทำคลิป 4,700 แทนแล้วแหละเพราะผมไม่ได้อัดตอน 4,300 ไว้นะครับผมไม่คิดว่าทีมนี้มันจะขึ้น 4,700 ได้เพราะผมไม่มีเกริดัสไงจริงๆต้องเอาเกริดัสมาแทนซาฮาระนะครับแต่ ไม่เป็นไรนะเราไปกับทีมนี้ต่อมันอาจจะขึ้น 4,700 ได้ก็ได้เว้ยด้วย Teo นี่แหละนะ โอเค win rate อยู่ที่ 88% นะครับโอกาสผมเล่นไปชนะไป 54 ตาแพ้แค่ 7 นะครับน่าจะไปแพ้ทีมคริสนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่ของทำให้เขาหมดแรงนะคือจริงๆซาระมันต้องมาคู่กับเพนตากอนไงแต่ผมไม่ได้ใส่เพนตากอนมาในทีมนะครับเพราะว่าผมอยากจะใส่ไอรีนนะผมชอบไอรีนนะครับ โอเคผมได้เปิดด้วยการลดพลังป้องกันเขาเหลือ0นะก็ถือว่าสวยงามจะเห็นว่าพอขึ้นมาระดับสูงๆเนี่ยทีมจะเริ่มตบๆมาเป็นทีม meta แล้วเขานิยมใส่แหวนกัน turn มากนะครับเพราะว่าแหวนกัน turn เนี่ย มันเหมาะกับ meta ที่เป็นเกมไวแบบนี้นะครับคือภายใน3 turn เนี่ยมีการจ่าย damage กันหนักหน่วงมากนะครับถ้าเขาไม่ใส่แหวนกัน turn มาเนี่ยเขาอาจจะตายไปแล้วตัวหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคไอตัวโค้ชของเขาก็ได้จ่ายท่าแล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าตานี้แทโอผมจะได้โชว์หรือเปล่านะมีคนเม้นเข้ามานะครับขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคนทำคลิปเลยนะครับ ป๊าบ โอเคติดไฟไหม้กันอยู่นะครับก็เห็นไหมไม่เข้าเลยเขามีกัน turn อ่ะ5ตัวเนี่ยทางเราอ่ะเปิดเกมตีอะไรไม่เข้าเลยนะครับแต่ฝั่งเราก็มีกัน turn เหมือนกันนะ โอเคชิบหายแล้ว <laughs> ไอรีนผมตายตั้งแต่ต้นเกมแล้วโดนมอไซค์ปาดเข้า turn 4นะครับจะเริ่มตีกันเข้าแล้วนะผมก็ปาดมอไซค์มั่งป๊าบ แรงมากนะครับ120,000โอซาฮาระเขาตายนะครับซาฮาระถ้าไม่ใส่ของอะไรป้องกันตัวมาบ้างนะครับก็จะตายง่ายมากนะครับโอเคไอรีนผมตายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรซาฮาระผมเตรียมจะโยนมอไซค์เผลอๆแทโอคลิปแทโอตานี้จะไม่ได้โชว์เลยนะเนี่ยออกไปโต้หน่อยลูกโชว์หน่อย ป๊าบไอรีนเขา ulti โอ้โหอย่างแรงนะครับโอเคแทโอได้สวนนะครับเมื่อกี้ล่อไป 20,000 กว่านะครับไอรีนนอนไปเลยแล้วก็ท่าล่างที่พึ่งพาได้นะครับกรงเล็บวายุธมินนะแรงพอสมควรนะครับขนาดติดบล็อกหนักๆขนาดนี้นะครับยังตีเข้าเลยนะครับ โอเคบอกว่าไม่ได้โชว์ปุ๊บป๋าโชว์นะครับตีธรรมดายังไม่ติดคีนะครับล่อไป 30,000 กว่านะครับเนี่ยครับคือเป็นตัว late game ที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะไม่มี skill อะไรมาฆ่าซอมบี้ได้ใน meta นี้นะครับ โอเคตัดไปเกมต่อไปเลย ก็จะเห็นว่าเกมนี้มันเลย 4,700 มาละเพราะว่า ผมอะตอนนี้ขึ้น 4,600 จะขึ้น 4,700 อะมันเด้งไปเด้งมาไว้เดี๋ยวก็มีแพ้มั่งชนะมั่งแพ้ทีมคิดมั่งแพ้ทีมแบบกริดัสแข็งๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยชนะทีมกริดัสบ้างผมก็เลยตั้งทิ้งไว้แล้วกันแล้วผมลืมแล้วมันก็ มาดูอีกทีอ้าวเหี้ยขึ้น 4,700 ไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็มาดูต่อจากที่มันขึ้น 4,700 แล้วนี่แหละนะครับว่ามาดูว่าหลังประมาณแถวๆ 4,700 เนี่ยมันสู้เขาได้ไหมนะครับแล้วว่ามันสู้ได้ดีแค่ไหนเนี่ยต้องใช้โชคแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมมองว่าทีมนี้มันค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะไม่ต้องพึ่งโชคอะไรขนาดนั้นนะโอเค ซาร่าผมได้ปามอไซค์นะครับไม่ถึง 200,000 นะเพราะว่า ถ้าซาฮาระเนี่ยมีนะครับมี gem Dark Knight ที่เพิ่มพลังกายภาพอีก 30% เนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น 2-3 แสนได้นะครับแต่ของผมผมไม่มีต้องขอโทษด้วยนะครับซาฮาระผมของไม่แน่นนะเพราะผมไม่ใช่ FC ซาฮาระนะขอโทษแฟนของซาฮาระด้วยนะครับแต่คลิปนี้เรามาโชว์แทโอแล้วนะครับซาฮาระเราตายไปก่อนหรือใครตายไปก่อนไม่เป็นไรเราจะมาโชว์ว่าถ้าทีมนู้นเนี่ยเหลือหลายตัวแล้วมีป่าแทโอเราอะยืนอยู่เนี่ยมันจะ มีประโยชน์แค่ไหนนะครับเดี๋ยวป่าจะเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะฮะปั๊บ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 ลด turn ไปนะครับก็ไม่มีซอมบี้ฝั่งนู้นก็ไม่รู้จะลดทำไมนะแต่ว่าแน่นอนไอตัวซาร่าของเขาตายไปแล้วนะครับไทโอสวนเข้าไปนะครับ 20,000 กว่านะแล้วก็กรงเล็บวายุทมินตูมนะครับโดนไปตัวละ 20,000 นะครับ โอเคมิสเขาไม่มีท่าเลยมาฆ่าไทโอได้นะครับถ้าไทโอเหลือ 2-3 turn เนี่ยเพียงพอจะฆ่ามิสสบายๆครับสวนเข้าไปนะครับฮิตละ 9,000 4 ฮิต 9 4 27 นะครับก็ล่อไปเกือบ 30,000 damage นะครับเห็นไหมชนะมาจนขึ้น 4,700 เนี่ยชนะรวดมา 4-5 ตาเลยนะแต่ตาที่แพ้ก็มีแพ้บ้างปะปายนะครับแต่จะเห็นว่า win rate เนี่ย มันลดลงจากตอนที่เราไต่ขึ้น 4,600 ว่าจาก 4,700 ขึ้น 4,900 เนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวที่ stat สูงๆเข้ามาละหรือว่าถ้าจะเล่นเทโอเงี้ยการมีเกดิดัสเข้ามาในทีมเพื่อให้ช่อง limit break เนี่ยมันพอไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับหรือว่าการใส่ตัวมาคู่กับซาฮาระให้เป็นกลุ่มเพนตากอนเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมคิดว่าเดี๋ยว ดูอีกสักตา2ตาก็น่าจะพอแล้วนะเนื่องจากว่าผมไม่ได้อัดตอนขึ้น 4,700 เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหลังจาก 4,700 ไปอ่ะมันยังได้อยู่ไหมนะมาลองกันสดๆเลยนะ อีก2ตานะโอเค ปั๊บโค้ผมได้เปิดเกมแล้วก็ได้ใช้ ulti ก่อนนะแต่เขาจะใส่เกาะ turn กันมาเยอะแล้วครับตอนช่วงเลย 4,700 มานะทำให้โค้ชเราก็อาจจะแป๊กไปหลายรอบอยู่นะครับก็ไม่ต้องหงุดหงิดไปนะก็ถือว่าได้ debuff เขาอะไรประมาณนี้นะโอเคซาฮาระผมได้ป่าดมอเตอร์ไซค์แล้วเตรียมจะใช้ ulti แล้วครับแปลว่าตานี้ผมจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าซาฮาระเขายังไม่ได้ใช้ ulti เลยนะครับ โอเคไอรีนผมจะตายนะครับสงสัยโดนมิสสลับเลือดไปต้นเกมหรือเปล่าเนี่ย เฮไทโอสวนไป 20,000 กว่านะครับขนาดติดขี้เฉยๆไม่ติดจุดอ่อนแล้วยังไม่ได้เป็นซอมบี้เลยนะยังแรงขนาดนี้นะครับแล้วมิสเพิ่มอัตราคีให้เทโอไปอีกนะครับดังนั้นช่วง late game เนี่ยถ้าเหลือเทโอเนี่ยมันจะตีแรงมากๆแล้วก็โอกาสโอ้ฮิตละ 15,000 นะครับ4ฮิตเมื่อกี้ล่อเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ15 4 6 16 หมื่นนะครับเมื่อกี้เทโอสวนไป 60,000 ใส่มิสฝั่งนู้นนะจะเห็นว่ามันแรงเทียบชั้นกับพวก มิสอเวกเลยนะครับสำหรับเทโอแต่มันไม่ต้องลุ้นให้ติดผลโจมตีเหมือนกับคริสไงผมว่านี่ก็เป็นข้อดีหนึ่งของเทโอนะคือไม่ต้องแบบรอแบบติดผลโจมตีเป็น damage ฟ้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแค่ได้สวนน่ะเป็น damage อะไรก็ได้เนี่ยปราบเข้าไป 9,000 4 ฮิตอ่ะ 28,000 30,000 แล้วอ่ะ ไม่ต้องรอลุ้น ไอ้ให้ติดไอ้ damage ฟ้านะ โอเคเราน่าจะชนะสบายๆนะครับตานี้โดนสวนเข้าไปนะครับปาบจบนะครับตานี้จบแบบไม่ค่อยได้โชว์มากนะครับเดี๋ยวมีอีกตานะครับ แถมมาอีกตาหนึ่งตอนนี้ 4758 ก็ใกล้ๆ 4,800 นะ แต่ผมคงไม่ทำยาวไปถึง 4,900 นะครับ ผมเกรงว่ามันจะทำให้เสีย win rate มากเกินไป เพราะผมว่าถ้าเลย 4,800 ไปก็น่าจะหินกว่านี้นะครับ แต่ใครที่มี Teo มีของแล้วก็อยากไต่ให้เลย 3,600 4,300 ผมว่าสบายครับทีมนี้เล่นสนุกด้วยนะ แล้วก็ไม่กลัวซาฮาระด้วยนะ เพราะว่าซาฮาระมันฆ่า Teo ไม่ได้นะครับป๊าบ กรงเล็บวายุทมินเข้าไปนะครับ เมื่อกี้เข้าไป2ตัวนะครับ แต่ติดบล็อกไปตัวหนึ่งเลยไม่แรงเท่าไหร่นะติดเลือดไหลได้สวนเก่งนะสวนกับตัวที่มีเกาะเนี่ย Teo เราเนี่ย เคปาดมอไซค์ไป 70,000 ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้เขา ตัวลดเกาะหรือเปล่านะท่านี้จำไม่ได้ โอเค แล้วก็ซาร่าเราจะได้ใช้มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ หวังว่าซาร่าเขาจะตายนะ ไม่งั้นฝั่งเราก็แย่เหมือนกันนะครับ ตูม เกือบ 300,000 นะครับ เนี่ยถ้าของมัน full อ่ะ มันจะ 300,000 กว่า 400,000 เลยนะ ซาฮาระที่ปามอไซค์เมื่อกี้ ดังนั้นใครมีซาฮาระแล้วได้ทำของ full ผมแนะนำให้เอามาใส่ทีมนะครับ มันแรงมากนะนี่โค้ชผมยังจะแรงกว่าซาฮาระเลยนะครับ เมื่อกี้ล่อเข้าไปกี่แสนเนี่ย ตูมซาฮาระฝั่งเขาปาเข้ามา 380,000 เห็นไหม แต่ Teo ผมสวนเข้าไปนะครับ ซาฮาระจะตายนะ โอเค ตาเนี้ยได้โชว์แน่ๆแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวจะหัวเดียวกระเทียมรีบไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวไอรีนมาช่วยทำ damage อยู่นะครับ ซาฮาระเขาปาดไอรีนผมน่าจะตายนะ แต่มันฆ่า Teo ไม่ได้ครับ Teo กูไม่ตาย Teo กูเหลืออีก2 turn ปาดเข้าไปคงได้ไปยุทธมินนะครับ ดูว่าใครจะชนะกูจะติดช็อตไหมกูไม่ติดช็อตเพราะว่ากูกันช็อตแล้วนะครับ สวนไปปราบปราบนะครับ 3,400 hit 122,000 damage นะครับ ulti เข้าไป 300% damage ปรืบ 7,500 แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับ โอเค ก็เป็นการโชว์ของ Teo ในเกมสุดท้ายนะ จะเห็นว่าเป็นการยืน late game ที่ไม่มีใครสามารถฆ่ามันได้ตามคอนเซปต์นะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการ review นะครับ การกลับมาของป๋า Teo ในครั้งนี้เพื่อมาต่อสู้กับทีม speed damage หนักๆใน meta นี้นะครับ ใครที่หัวร้อนกับการโดนซาฮาระปามอไซค์ใส่ทีเดียวหายหมดตี้อะไรเงี้ยครับ หรือว่าตอน late game เนี่ยยืนสู้กับซาฮาระไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ ผมแนะนำว่า Teo ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เอามาขัด meta ได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะทุลักทุเลนะครับ ก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเอาไปปรับใช้กับทีมของหลายๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ